คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น N5 EPC ห้องสมุดโทโชกังโทโชกัองอิพิธภัณฑ์ศิลปะปิจุตสกังปิจุตสกังโรงแรมโฮเตลโฮเตล,เลร้านอาหารเรสตร์โรวเรสตร์โรว์โทรศพัพท์เดนว่าเดนว่าโทรทัศน์เทเลบี テレビ w i オ h y o ラジオラジオカメラカメラパソコンパソコンジャクライアン。自転車自転車 r o t i 電車電車 .Crome 飛行機飛行機ロ o คาส,คาส่่รองเท้าคุ้๊คุ้เสื้อผ้าฟุกุฟนิตยสารจัสชินัชหนังสือพิมพ์ซนบุนนบกุญแจคายิคานาฬิกาเวลาทเค โตเกะโจนานุกรมจิเ๋วจิเ๋วหนังสือโฮ่โฮ่กระเป๋าคาบังคาบังดินสอเอ็มดิซเอ็มปากกาเปลเปล